วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจของไร่น้ำทิพย์ครับ ที่นี่คือสถานที่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากเงินทอง แต่เกิดจากความฝันและความไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของคนสองคน น้ำและทิว เป็นบทพิสูจน์เลยว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นไปได้เสมอจริง ๆ นะครับ แม้ในวันที่เราคิดว่าไม่เหลืออะไรแล้ว เราลองไปดูกันครับว่าพวกเขาเปลี่ยนพื้นดินธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นความสุขที่แท้จริงขึ้นมาได้ยังไง เคยตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองกันบ้างไหมครับ ว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องเสียทุกอย่างไป มันจะเป็นยังไงคำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นการเดินทางที่พลิกชีวิตของคนสองคนไปตลอดกาลเลย จากความฝันที่สวยหรูในเมืองใหญ่ สู่การเริ่มต้นใหม่ในที่ที่พวกเขาไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลย ก่อนที่จะมีไร่น้ำทิพย์เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรื่องกันก่อนครับ เรื่องของน้ำและทิว เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางตึกสูงและความวุ่นวายของเมืองหลวง ที่นั่นทั้งคู่ก็เหมือนคนหนุ่มสาวอีกนับล้านเลยครับ ที่กำลังวิ่งไล่ตามความฝันของตัวเองอย่างเต็มที่ ตอนนั้นชีวิตของทั้งคู่ต้องบอกว่ากำลังไปได้สวยเลยนะ ทิวเป็นวิศวกรที่ใครๆก็บอกว่าอนาคตไกล ส่วนน้ำก็เป็นนักการตลาดฝีมือดีมากๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวไปหมด แต่แล้วเหมือนทุกอย่างก็พังคลืนลงมาครับ วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทำให้ทิวตกงาน ส่วนน้ำก็ถูกลดเงินเดือน จากที่เคยวาดฝันอนาคตที่สดใส ตอนนี้กลับกลายเป็นหนี้สินก้อนโตที่รออยู่ตรงหน้า ลองนึกภาพตามนะครับ ในคืนที่ฝนตกหนัก ในห้องเช่าเล็กๆ ทิวก็หันไปถามน้ำด้วยคำถามสั้นๆว่า น้ำเราจะทำยังไงกันดีคำถามง่ายๆแค่นี้แหละครับ แต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง ความมืดแปดด้าน เหมือนความฝันทุกอย่างที่เคยสร้างมามันจบลงแล้วจริง ๆ แต่เขาว่ากันว่าในจุดที่มืดที่สุดมักจะมีแสงสว่างรออยู่เสมอสำหรับน้ำกับทิวก็เหมือนกันครับ แสงสว่างของพวกเขามาในรูปแบบของเสียงโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ การตัดสินใจโทรกลับบ้านเกิดของทิวในวันนั้น กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนเลย เสียงที่ปลายสายก็คือเสียงที่คุ้นเคยของแม่ใหญ่นั่นเองครับ แล้วคำพูดที่แม่ใหญ่พูดออกมาก็เรียบง่ายมากๆ แต่กลับทรงพลังสุดๆเลย กลับมาสิลูก บ้านเรายังมีที่ทางให้เราได้ปลูกได้กิน โอ้โห มันไม่ใช่แค่ประโยคชวนกลับบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ เป็นโอกาสให้พวกเขากลับไปตั้งหลัก แล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง วินาทีนั้นการตัดสินใจมันก็ไม่ยากแล้วล่ะครับ เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่นา น้ำและทิวเก็บของเท่าที่จำเป็น ทิ้งชีวิตในเมืองกรุงไว้ข้างหลัง แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านเกิด ถึงแม้ข้างหน้าจะยังมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ในใจมันก็มีความหวังเล็กๆนำทางอยู่ เอาละครับ ทีนี้การเดินทางครั้งใหม่มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การเปลี่ยนบทบาทจากวิศวกรกับนักการตลาดที่เคยทำงานในออฟฟิศมาเป็นเกษตรกรมือใหม่เนี่ย บอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยครับ มันคือการเข้าโรงเรียนชีวิตแห่งใหม่ ที่ทุกอย่างต้องเรียนรู้จากศูนย์จริง ๆ ช่วงแรก ๆ นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันคือของจริง จากที่เคยทำงานในห้องแอร์เย็นๆ กลายเป็นว่าต้องมาสู้กับแดดเปรี้ยงๆทั้งวัน มือที่เคยจับแค่ปากกากับคีย์บอร์ด ก็ต้องมาจับจอบ จับเสียมจนมันทั้งด้านทั้งพองไปหมด มันเป็นงานที่หนักกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้เยอะมาก ทั้งเหนื่อยกายและก็เหนื่อยใจเลยครับ แต่ความเจ๋งของน้องครูคือ เขาไม่ได้ทำแบบมั่วๆนะครับ เขาวางแผนการเรียนรู้ของเขาอย่างดีเลย หนึ่ง. คือเรียนรู้จากแม่ใหญ่ ซึ่งก็คืออาจารย์คนแรกที่คอยสอนทุกอย่าง สอง. คือเรียนรู้จากเพื่อนบ้าน จากชุมชนที่คอยช่วยเหลือแบ่งปัน และ สาม. น้ำก็ยังใช้ทักษะเดิมของเธอ ในการค้นคว้าหาข้อมูลใหม่ๆจากอินเทอร์เน็ตด้วย นี่คือหนึ่งในคำสอนหลักๆ ของแม่ใหญ่เลยครับ ดินดี พืชก็งาม มันฟังดูเป็นคำพูดง่ายๆนะ แต่พอมาคิดดูดีๆ แล้วเนี่ย โอ้โห มันลึกซึ้งมาก มันใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำเกษตรหรือการใช้ชีวิต ถ้าเราดูแลพื้นฐาน ดูแลรากฐานให้มันดีแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ดีๆ มันก็จะงอกงามตามมาเอง และหลังจากที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานหนักกันมาหลายเดือน ในที่สุดครับ วันนั้นก็มาถึงวันที่หยาดเหงื่อของพวกเขาเริ่มผลิดอกออกผล ซึ่งมันไม่ใช่แค่ผลผลิตทางการเกษตรนะ แต่มันคือรางวัลของความตั้งใจ ความไม่ยอมแพ้ของพวกเขาทั้งสองคน ภาพที่เห็นมันน่าชื่นใจจริง ๆ ครับ จากพื้นดินที่เคยว่างเปล่า ตอนนี้มันเต็มไปด้วยชีวิตชีวาไปหมดเลย มีทั้งมะเขือเทศสีแดงสดๆ พริกขี้หนูรสจัดจ้าน ไหนจะไข่ไก่สดๆ จากในเล้าทุกเช้าอีก แล้วก็ยังมีปลาตัวโตๆจากบ่อที่ขุดกันขึ้นมาเองกับมือ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือความสำเร็จที่จับต้องได้ ที่เกิดขึ้นจากสองมือของพวกเขาเอง วินาทีที่ทิวมองผลผลิตเต็มตะกร้าและพูดประโยคนี้ออกมาเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่คำว่าดีใจนะ แต่มันคือความรู้สึกแบบ เฮ้ย เราทำได้จริงๆนี่หว่า มันคือการยืนยันว่าพวกเขาได้กอบกู้ชีวิต และสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จด้วยสองมือของตัวเองจริง ๆ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะความสำเร็จในการปลูกผักครั้งนี้เนี่ย มันนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก นั่นก็คือการได้เจอกับนิยามใหม่ของคำว่า ความมั่งคั่ง และความสำเร็จในชีวิต ลองมาดูการเปรียบเทียบนี้กันครับ มันชัดเจนมากเลย จากเดิมที่เคยวัดความสำเร็จด้วยเงินเดือนสูงๆ การได้เลื่อนตำแหน่ง ตอนนี้มุมมองของพวกเขากลับเปลี่ยนไปหมดเลยครับ ความสำเร็จแบบใหม่ของพวกเขาคือการพึ่งพาตัวเองได้ คือความสงบในใจ คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขที่เรียบง่ายในแต่ละวันนี่แหละ ซึ่งวิถีชีวิตแบบที่น้ำกับทิวได้ค้นพบเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เองครับ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำเกษตรนะ แต่มันคือแนวทางการใช้ชีวิตโดยรวมเลย ที่จะสร้างความสุขและความมั่นคงที่ยั่งยืนจากข้างในจิตใจของเราเอง และท้ายที่สุดนี่คือบทสรุปที่พวกเขาค้นพบครับ ความร่ำรวยที่แท้จริง มันไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีธนาคารเลย แต่มันอยู่ในความสุขที่เรียบง่าย การได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติ กับผู้คนรอบข้าง และการมีเป้าหมายให้เราอยากตื่นขึ้นมาทำอะไรดีๆ ในทุกๆวัน เรื่องราวของไร่น้ำทิพย์ทั้งหมดนี้ ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า แล้วชีวิตที่มั่งคั่งในนิยามของแต่ละคนล่ะครับ มันคืออะไรกันแน่ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด แค่เราลองหันมามองหามันให้เจอเท่านั้นเองครับ